แล้วอ่ะพี่เจนแจกหน่อย ให้เยอะๆลูก
นี่ทำท่าหลอกกันแล้วใช่ไหม หลอกหรือยัง หลอกหรือยัง
ยังไม่หมดนะคะอ่ะทุกคนหยิบไปคนละไม้ คนละสองไม้ก็ได้สองสามไม้
อันนี้ต้องเขย่าอะต้องเคาะเคาะ
แย่ นี่ต้องหักเนาะ จะได้มีแสงไฟ
อ๋อ
ผู้ใหญ่เอาไหมคะ โอ้นี่ไง
อ่ะ มามามา
เสียงเพลงมาแรงมาก
โอ้ เสียงจะขึ้นไปถึงคอนโดไหมอ่ะ ให้ลูกถือ
Are you ready? มาแล้ว
ไป อันนี้ถือไฟตาม
นี่เด็ก ผู้ใหญ่มากกว่าเด็กวะเนี่ย
ไป ไม่ เด็กๆก็คือว่าหลอกไป ส่วนผู้ใหญ่ก็มีหน้าที่ถ่ายคลิปกับส่องไฟ
สนุก
ผู้ผู้ใหญ่ตามมากกว่าเด็กเว้ย
ผู้ใหญ่สนุก ดูอย่างเดียว
มีได้อันนี้ด้วย
น้องคิวอยู่ไหน
ไปเลยลูก เดินไปเลย
ลูกฉันหาย
ติ๊กเอาซีก่อนลูก
ค่ะ นะคะ มาน้องคิว คิว where's your bag?
ค่ะยังอ่ะรับลูกรับรับรับนะ ขอบคุณค่ะ
ของหนูอะคิว
ว้า
ของหนูอะ
ว
อันนี้ไง เอาของพี่พลอยไปต่อเลยปะ Let's go.
ไป
เอาคุณหญิงมา
ถามว่าตอนนี้ผีเยอะไหมผี ผีดูผีดูปะปนกับคนมากเลยตอนนี้
ช่วยช่วยอุ๊ยตายแล้วคนนี้ของไทยเล็กไปแล้วค่ะลูก หนูต้องไปเอาถุงแล้วค่ะ
ไปถ่ายไปถ่ายไปถ่ายกับพ่อแม่
เอาอีก เอาอีก
ถังน่ารักมากเลย
ใครอีก ใครอีกมา
ถังน่ารักมากเลย
ใส่ใส่กระเป๋าไว้
ใครอีกคะมาเลย มาเลยเด็กๆเข้ามาเลย อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งมีอีก เอามาเยอะๆ
ทำอะไรคิวบิก
ใครอีกไหม
เป็นไงคะ
น้องลัน
เต็มยัง
เอาไปอีก
<laughs> ผี
เอาให้หมดค่ะ
ผีเต็มยังคะแหมไป let's go.
ไป
นำไปแล้วค่ะ เรา เล่นอยู่นี่นะคะ คอนโด คอนโด เขามองลงมาเขาจะเจอผีหลายตัวมากเลยเขาจะคงจะงงนะว่าเรา มีดนตรีด้วยนะ
ไม่กล้าเข้าเลยคุณแดง เอาก็กล้าหน่อยเด็กๆก็กล้าหน่อย เด็กๆเยอะนะคะ เด็กเด็กผู้ใหญ่เยอะกว่าเด็ก พรุ่งนี้คุณแดงไปไหนอะคะ ไปหนองคายไปบุญบั้งไฟอ่ะ อ๋อ ดูบั้งไฟพญานาค แจกขนม อ้าวแจกขนม ผีแจกขนม
วางวางให้ยายให้ค่ะ
ไหนต่อลูก
ขอขอทักกระสืออีกรอบได้ไหม มันมากเลย
มาสู้ ดำขอกระสืออีกรอบ
ขอกระสืออีกรอบเลยค่ะ กระสือ
คนชัก
อ๋อ กระสือลอยมาแล้ว เอากระสือกระสือลอยกระตุก กระสือลอยกระตุก โอ้ยกระสือกลางกรุง กระสือกลางกรุง
สือหน้าตาเป็นอย่าง
แล้วแล้วแล้วดูแล้วดูความเด็กน้อย ทั้งสอง
แล้วหลานชายจะไปไหนอ่ะ
ไม่ นี่ไงน้องคิวอยู่ข้างๆกระสือค่ะ ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่แกล้งกระสือสิลูก
ไม่พี่แต่คนบูลลี่กระสืออะ
เราต้องกลัวเขาสิ
เข้าไปใกล้ๆเลยด้วย ลาน
ไม่มีใครกลัวกระสือ
ลานเข้าไปสิ มาแล้วมาแล้ว
ไปเลย
ร้านถ่ายรูปสิครับ
กระสือ ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว
เอาลานจับกระสือหน่อย
กระสือกระสือ แหม น่ากลัวไหมลูก
ไม่ หนูบอกแล้วหนูเป็นคนไม่กลัวผี
ไม่กลัวผีแต่อยู่คนเดียวมันก็ดูหลอนอยู่นะ
ไม่
อ้าวทำเนียนได้เลยนะ
หนู
โอ้โหน่ากลัวกันนะ
ทำไมทุกคนบูลลี่ตุ๊กแกล่ะ
มันดูตลก
เล่นกับน้องเบาๆลูกเดี๋ยวเบนบุบ เดี๋ยวเบนบูบลุงเล่นกับน้องดีๆ
ไม่มีแล้ว
เฮ้ย
ไอ้โฟกลัวปะ
โฟไม่กลัว
มีใครกลัวกูแกบ้าง
ไอคนที่กลัวคือกูเนี่ยแหละ
นู่นไงอยู่นู่นเนี่ยเสื้อส้มอยู่นู่นนะ
ลุงมดอย่านะลุงมดแกล้งเด็กเด็
อ่ะไปไปไป เอาไปดูไม่หน้ากัน
ไปต่อนะคะ ไม่เราแบบโหดูซาวมีใส่ซาวด้วยนะ
เสียงมาเลยโอ้โห ดูไฟดิ
ใส่ซาวทุกบ้าน
เอาละ
อุ้ย
ทำไมมันได้
ผีอะไรอ่ะ
เสียงมาเลยเว้ย
ผีอะไรอ่ะ ว่ามันใส่ว่าดูมาก ผีเสียเซลล์เลยคนมัวแต่กลัวตุ๊กแก
เอาใครกล้ามาหยิบขนมเลยค่ะ
โอ้ จะเข้ามาเอา ว้ายมีมือยื่นมาด้วย
หนูจะใช้ shake hand
มีมือยื่นออกมาด้วย
มามีหนูต้อง shake hand กินขนมเยอะๆจะได้ตัวโต
แม่นาคหรือเปล่า แม่นาคใช่ไหม
ใส่นี่ค่ะ
แม่นาคใช่ไหม
เก็บเลยครับเก็บเลยครับเก็บไปที่ร่วง
มียื่นมือออกมาด้วย
กินแคท
กินเยอะๆมีขนม
ไม่ได้
แม่นาคแจกขนมอ้าวแม่นาคลอยมาแล้วแม่นาคลอยมาแล้ว ว้าวแม่นาคลอยมาแล้ว เบื้องหลังเบื้องหลังแม่นาคงองอเข่าอยู่นานแล้ว
แขนหลุด
งอเข่าอยู่นานแล้ว โอ้ อ่ะอ่ะอ่ะ อาย
ไม่ได้
เจ๊
ก็ชี้อยู่
ไปถ่ายรูป
ถ่ายมาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ถ่ายแล้วเหรอเนี่ย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ถ่ายกับสื่อแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เอาอันนี้ตัวนึงเดี๋ยวเพิ่งไปก็
แม่นาคค่ะ
เร็วไอ้เจ๊
ไม่เอาอะ ไม่เอาอะ
ไม่ตอบ แบบ โอ้
อันนี้ยังไง
ไอ้รู้ฐานไหนไงถึงบอกว่านั่ง
ไม่มีฐานแล้ว
ไม่รู้อันไหนอันสุดท้ายก็ตรงนั้นแหละ คืออะไร
ผีเจอผี
อันนี้เรียกว่าอะไรอะไรอะไรแม่ชี
ผีอะไรเนาะ
วิ่งเอาแขน
ผีริมน้ำ เจอยัง เจอผียัง
Welcome to
โอ้
เจอไปแล้ว
ย เจอผีแล้ว
ฉันเจอไปแล้ว
เจอผีแล้วเราต้องเอาขนมใช่ไหมคะ
นี่น้อย้
โอ
น้อย
อันนี้ผี
พี่ฟูพี่น้อย
ผีต้นไม้ ผีต้นไม้
อุ้ยผมสวยจังเลยอ่ะผมผมกระดาษ
ผี ผี
พี่ผมกระดาษ
ผี ไม่มีคน ไม่ใครกลัวผีเลย ทุกคนสนใจขนมหมด
ก็ไม่กลัวเลย
ไหนใครช่วยส่องไฟให้หน่อยสิคะ
ไม่กลัวอะไรเลย เคยมอง
ผีค่ะแม่
ไม่
ผีถักเดดล็อก
นี่ผีแม่ชีนะคะ
อ๋อ ผีแม่ชี
พร้อมนี่ present ของอากูเหมือนกัน
<laughs> อ๋อ
อะไรอ่ะไม่กลัวอะไรเลย
มีอีกกี่กี่ค่ะ
ผีผีป่าค่ะ
เหลือผีป่า
หนึ่งป่าผีป่า
ผีป่า อ่ะเดี๋ยวไปผีป่าที่หนึ่ง
ผีป่าเจอ
ไป
ไม่ว่าจะเป็นผีอะไรก็ตามหนูไม่กลัวหมด
ครบยังคะ
ยกเว้นผีลำผีนางรำนี่หนูไม่น่าไหว
ญาติเรามันก็โตกันหมดแล้วเดวาก็อยู่ไกลเหลือเกิน
ไปยัง
ถ้าทำกันตั้งแต่สมัย
ไปต่อ
สมัยเกียนกับอะไรนะเกียนแทนทัดแล้วพวกนี้ยังตัวเด็กๆ
ระวังหัวนะลูก ก้มๆค่ะ ระวังหัวนะคะ ไป
ไอคิวจริงๆมันก็โตไปแล้วมันโตแล้วนะ
อ้อมมาหลังบ้านเลย
ระวังนะคะเราไม่ต้องเคาะอะไรแถวนี้ใช่ไหมระวังนี่นะคะ
ระวังทางนะ ตามตามกันมาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูไอตัวนี้ที่อยู่ได้ทุกที่จริงเลย
เกลียดไอตัวนี้จังเลยอ่ะ
โยนไปข้างหลังโยน
ไอตัวนี้ไอตัวนี้อยู่ทุกที่เลยอ่ะ
หนึ่ง
บ้า อาทีอาที
ไอตัวหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
ไปทุกที่เลยตัวเนี้ย
โดน แกยักษ์
ขนมครับ
ไม่อะไรลูกอมอันนั้นอะอะไรลูกอม
ไอ้เจ๊มันหยิบทุกขนมเลยอ่ะ แจกอะไรแจกอะไร
น้องตัวเล็ก
ตาตาอย่าลืมวิ่งไปอย่าลืมวิ่งไปตรงนั้นน่ะตรงคุณยายอ่ะคุณยายเตรียมไหมยัง
ไปค่ะ หนูส่องไฟแล้วค่ะเดินระวังนะคะ
คุณยายไม่แต่คุณยายเขาจะเอานั่นให้เข้าไปข้างในเออ
โหปีนี้เราเดินรอบบ้านจริงๆนะคะแม่
ก็มาทำกันตั้งแต่บ่ายอ่ะ
โอ้
แมวน้อยดูว่าอันคนเดียวมามาดู
ผีแมวผีแมวอ้าว
เอาเอา
สู้ด้วย
ผีแมว
สู้ด้วยสู้ด้วย
มันสนมันสนใจเหมือนกันนะเนี่ย
สู้ด้วย
ว่าทำอะไรกันเนี่ย
คุณยาย
คุณแม่สวัสดีค่ะ
คุณยายสวัสดีค่ะ
หนูขอบ้างหนูขอบ้าง ขอบคุณค่ะ
น้องเทียวดาวเดี๋ยวอาบน้ำมานอนตรงนี้นะคะ เอาละลูกอันนี้อีกคนหนึ่ง ให้หมดก่อนนะ เอาแตงโม เอาอีกที
ใครเอาจิ้งจกมาแกล้งอีกแล้วอ่ะ ไอ้ ใครเอามาวาง กวนประสาทจริงๆมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สวัสดีค่ะ
ไม่ให้หนูเว้ย เอาเร็วไปเร็วไปเอาไปเอาเอาเป็น เอาจากคุณยายนี่ไม่ธรรมดานะเธอ เอาหมดแล้วมีอีก ตายละ
เอานี่เอานี่เอานี่
หมดแล้วแจกเกลี้ยงเลย เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
หมดยัง ของแต่ไอ้ที่ไอ้ตัวนี้มันมีอยู่ทุกที่จริงๆเนาะ มันตามไปหลอกหลอนทุกที่เนาะ ว่า ตัวอะไรอ่ะ
เยอะมากเลย
ผีอะไรอ่ะ
ผีอะไรอ่ะ
ผีกองฟางเหรอ ผีเล่นโทรศัพท์อ่ะ
ผีเจอผีดีไหม
ผีโทรศัพท์ไง
ผีโทรศัพท์เหรอ
นี่นะคะ มือปืน
ผีอะไร ใครจะแกล้งผีกลับมีการแกล้งผีกลับด้วย
จิ้งจกอยู่ทุกที่
ผีผีโดนแกล้งกลับละเริ่มเริ่มลุมผีแล้วเร็ว trick or treat เร็ว
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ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 
ไม่ใส่หัวไม่ใส่หัวก็ได้บัว
อ๋อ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  อ้าวอ้าวผียังไม่พร้อม ผียังไม่พร้อม ผีลืมใส่หน้ากาก ผีลืมใส่หน้ากาก เกลียดมากเลย ผีมาแล้ว ผีมาแล้วอ้าว วิ่งหนีนะแต่หัวเราะกันหมดเลยเด็กน้อย ไปไหนอ้าววงแตกเลย
น่าเกลียดจังเลย
วงแตกเลยเด็กๆไปไหนกันหมดแล้ว วงแตกวงแตก
เร็วขนมขนม เลยตกใจ
วงแตก
เอาเอาขนมไว้ที่กู้สิเอาขนม
เอ๊
อ้าวใครกล้าเอาขนม
เหมือนเนาะ
เกลียดจังเลย
น่ากลัวด้วยค่ะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เอาเร็วไม่เอาไม่เอา
น้องคิว มาแล้ว หนีไปแล้วหนีเอามาแล้ว วิ่งหนีไปแล้ว ไม่ไหว น้องบอกไม่ไหว ไม่ไหว โดยไม่ยอมจริง
ร้านไม่ยอมมา
ยอมยอมใจ ยอมใจ อ้าวผีเจอผี
สองคน
สีสองตัว
สองตัวเลยนะไม่ไม่ใช่
ใครเอาอีกแล้วใครยอมไปอีกแล้ว ยังไม่เอา
เดี๋ยวกลับไปใส่แว่นละ
ไป ไป ใคร เอ๊ ไหนกีตัน กีตันผีตัวไหนน่ากลัวสุดลูก
ไม่มี
ร้อนอ่ะ ร้อน
ลงทุนน่ะร้อนด้วย ข้างหลังคนเป็นผีนะคะ เออ เราก็เล่นกันอยู่ในบ้านนะคะ โอ้โห จัดให้เด็กแต่ผู้ใหญ่รู้สึกจะเยอะกว่า ใช่ไหมคะลูก
ฮะ
เยอะมาก
โอ้ยหนัก
ครบแล้วไหนได้ไหนดูไหนดูซิผลประกอบการปีนี้วันฮาโลวีน ไหนป๊าป๊าช่วยยกกระโหลกขึ้นมาดูซิ
โอ้ได้เป็นกระบอก
โอ้
มีมีขยะด้วย
ผลประกอบการปีนี้อ้าว
มีขยะด้วย
ผลประกอบการปีนี้เยอะจริงๆอ้าวเก็บไป
ตันตัน
ไป
ผีแดง
ผีแดงแล้วผีจะแดงแล้ว ผีแดงแล้วอ่ะ
ไอ้กินไปขนมเดี๋ยวหมดด้วย
ผีแดง
ไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวหมด
ไปแล้วน้องหนีไม่หนีไปแล้ว
เอาหยิบยัง ไป
ไป ไม่ไหวแล้ว เนี่ยวิ่งหนีผีเหนื่อย น้องวิ่งหนีผีเหนื่อยแล้ว ไปเราเราไปอยู่ในแอร์กันดีกว่าลูก
ไอ้หลานชายที่เพลงก่อนเพื่อนเลย
ไป
มันบอก
พี่ต้าบ๊ายบายค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ได้ขนมยัง
ฮัลโหลค่ะพี่ต้ามาหลอกหลอน กัน ก็ได้ชื่อ มาแล้วเอาหลบก่อนเลยระวังระวังเหยียบ
ไม่
เจสซี่ก็มา
เอา
พี่มา
ไม่รู้เรื่อง
เออเอากระดาษชู่มาหน่อยลูกทำลิปครีมหล่น ลูกทำลิปครีมหล่น พี่มาแล้ว อย่าตีผีนะลูก อย่าตีผีนะ ผีไปแล้ว
ผีอะไรแพงลูกระวังนะลูก
เดี๋ยวผีสวนกลับนะลูก ระวังนะ สภาพ
ไป เอาแม่บ้านมาเช็ดพื้นเลย
ขนมหล่นไปหมดแล้วเนี่ย เต็มพื้นเลย